ไม่อยู่ครับ
ฮะ
7 คนครับ
7 คนเลยเหรอ สวัสดี FC เดอะสึนามิ ทุกท่านนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ จริงๆผมก็ทำบ่อยนะทำบ่อยมากถึงกับมากที่สุด ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับผมซื้อข้าวมา ทั้งหมด 2 2 4 6 8 10 11 กล่องนะครับเป็นข้าวพวก ข้าวเหนียว ไก่ทอดข้าวเหนียวไก่แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไก่กระเทียมอ่ะนี่เนี่ยไก่กระเทียมนะครับ แล้วก็เป็น ข้าวไก่กระเทียมแบบว่าแบบทอดก็มีแบบข้าวเหนียวก็มีนะ ก็ผมเห็นมีพี่ๆเขาที่ชอบออกมาเก็บขยะ ช่วงเวลาเนี่ยฮะประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับจะมีพวกพี่ๆ ที่เขาอยู่ตาม ที่มาเก็บของเก่าตามถังขยะขายอ่ะเราก็จะไปแบ่งๆกันกินเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ว่าเรามีเยอะนะครับเราก็พอแบ่งปันกันได้เนาะไปได้เวลา ลุยกัน ดูซิว่าจะเจอกี่คนนะครับวันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับออกเดินทางกันก็ เดี๋ยวผมจะวนดูในเมืองสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ จะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะภาพอาจจะไม่ค่อยสว่างนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้ว หวังว่าเราจะเจอ นะครับอย่างน้อยสักคนสองคนก็ยังดีเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ ก็เวลานี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมืองค่อนข้างจะกว้างนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ผมจะพยายามให้ได้มากที่สุด เท่าที่ผมจะไปได้นะครับวันนี้ เราวนหาได้ประมาณ10 นาทีแล้วนะครับ ยังไม่เจอเลยนะครับเพื่อนๆคงจะต้องวนต่อไป ยังไม่เจอเลยนะตอนนี้ เรามาเจอแล้วนะครับ1 คน เป็นคุณยายนะ เดี๋ยวให้คุณยาย ไว้สัก2 กล่องดีกว่า นะครับ นี่ คุณยายกำลังเก็บ ของอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วนี่ผมก็อยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลมุกอินเตอร์นะครับ คุณยายจะไปไหนเนี่ย กินข้าวหรือยัง
กินนี่
ฮะ
กินนี่
ได้กับข้าวแล้ววะ เอาผมเอาข้าวมาให้ เอาไปกินเด้อครับ
จ้ะ
อยู่จะคนอยู่บ้านนะ
สองคน
2 คนพ่อบอ
พออยู่
เอาอีกบอ
เอาอยู่
เอาอีกนู่นเนาะโอเคหาจังหน่อยเด้อเดี๋ยวเอาให้ บ้านอยู่หม่องไหนยาย
เนี่ยที่นี่
อยู่ในซอยนี่บ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาไปอีก2 อันเด้อจ้ะ
จ้ะ
โอเคครับ พออยู่เนาะ โอเคครับ ไปละเด้อผมไปกันเด้อ มีความสุขมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะไปหาอีกสักหน่อยนะครับเมื่อกี้คุณยายบอกว่าอยู่หลายคนก็เลยให้ไปหลายกล่องนะครับ เมื่อกี้เราเจอพี่อีกคนหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปดูเดี๋ยวขี่กลับไปดูว่าพี่เขาจะยังอยู่ไหมนะ ก่อนที่เราจะเจอคุณยายเมื่อกี้นะครับ ไหนเราเจอพี่เขาแล้ว พี่เพิ่งไป เอาข้าวมาให้ พี่อยู่กันกี่คน
ไม่อยู่ครับ
ฮะ
7 คนครับ 7 คนครับ
7 คนเลยเหรอ พอไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันพอไหม
ไม่ใช่ใช่
ผมทำงานอยู่ที่โลตัสครับผม ก็เลยเอามาแบ่งให้7 คนพอดีเอาพี่ใส่ถุงกลับไปเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ใส่ถุงอยู่นี่มันมีอีก3
แต่ขอบคุณมากครับพี่
มีรายได้อื่นไหมเนี่ยนอกจากเก็บของเก่าเนี่ย
ไม่
กลางวันทำอะไร
กลางวันคัดของ
คัดของอยู่ที่ อยู่ในมุกนี่เหรอ
อยู่นี่หน้า
อ๋อ
ตะเคียน
โอเคครับพี่โอเคเนาะขอบคุณครับโชคดีครับผม
ขอบคุณมากครับ
บ้านอยู่7 คนนะครับพี่เขาต้องออกมาหาเงิน เลี้ยงคนที่บ้านอ่ะแบบ บังเอิญว่าข้าวเราเหลือ7 กล่องพอดีก็เลยให้พี่เขาไปหมดนะครับ ก็ มีความสุข <laughs> จะร้องไห้ บางที เราคิดว่าเราลำบากแล้วนะเพื่อนๆเราไปเจอคนที่ลำบากกว่าเราอ่ะมันแบบว่า มันจุกอ่ะ บางครั้งเราก็เคยเหลือตังค์แบบ เราไม่รู้ว่าเราจะมีตังค์ พรุ่งนี้เราจะเอาตังค์ที่ไหนใช้อย่างเงี้ยบางเพื่อนๆเคยเป็นไหม คนรวยอาจจะไม่เคยเป็นนะครับแต่ว่าคนที่พอมีพอกินนะครับก็อาจจะมีช่วงที่ ช็อตบ้างอะไรบ้างก็ นะมันเป็นเรื่องที่แบบว่า เซนซิทีฟนิดนึงนะครับ และอีกอย่างคลิปนี้นะครับผมทำมา อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นมุมมองชีวิตอีกหลายๆชีวิตจุดประสงค์ของผมนะครับไม่ใช่ว่าผมจะออกมา อวดรวยหรือว่าคืออวดอะไรนะครับซึ่งผมทำเป็นประจำอยู่แล้วจริงๆผมก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายให้พวกท่านดูก็ได้เพราะว่าผมทำผมก็มีความสุขอยู่แล้วนะครับ การให้เป็นอะไรที่ผมว่าประเสริฐที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ทำบ่อยๆนะไม่ใช่ว่าทำครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ หลายครั้งมากนะครับสำหรับการ เอาของออกไปมอบให้ใครแบบดึกๆแบบนี้นะเป็นคนที่เขามาเก็บของตามแบบ เนี่ยข้างๆทางตามขยะที่เขาหาของเก่าไปขายเพื่อแลกเงิน มาใช้ในชีวิตประจำวันนะต้องฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ใครมีตังค์ใครมีอะไรเยอะก็พยายามเนาะบริจาค ให้สำหรับผู้ยากไร้นะส่วนผมมีไม่เยอะนะครับผมก็ทำได้แค่นี้เท่าที่ผมทำได้เท่าที่กำลังผมมีนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเดอะสึนามิกดไลค์คลิปนี้เยอะๆกดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับ ก็ สำหรับใครที่ คอมเมนต์ก็ฝากขอบคุณด้วยนะฮะก็วันนี้จะมีประมาณนี้ให้ดูแล้วกันนะครับยังไง EP หน้าจะพาไปทำอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีครับ